มาเด้อขวัญเอ้ย เอิ้นขวัญนี่เถอะ
ยังอ้อมโคก
เมียนอยู่ เลยค่ะ
มาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย
มันกับมันตะรุ่นนี้ ไปแดนดงล่าเฮ็ดป่าป่า ตามไปหลุมเขา ดีนะเขามีรถใหญ่ <laughs> เออ เปิดประทุนอย่างดี เอ้ยเบิ่งดอกแรกแห่งมัน
นี่
ย่างเขาโคก
อืมให้เขาตกเป็นที่
เห็นเลย มันแล้วเนาะ
อืม เอาหมาน
ไป
อุ่นมือพวก
พวกน้อย ปอด ย่างตั้งกวางตั้งไก่ เพิ่งเห็นเห็ด สองดอกนี่แหละ คือปะเนาะ โอ้ยเบิ่ง มาเด้อขวัญเอ้ย เอิ้นขวัญนี่เถอะ
ยังอ้อมโคก
เมียนอยู่
ว้าที่ตัวคุณมาใกล้จ้ะ นั่งไปนั่งไป
ขายาวปะนี่
ขาไม่ยัง
โอ้ย เบิ่ง สองดอกอีหลีเลยบ่หั่น เก็บ เลยค่ะ
มาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ยมันงึดแท้ โอ้ยพุ่นน่ะ
ยังหอบโคกมาเจออยู่ข้างทาง
จีมัน วาสนาได้เก็บแต่กีมัน ดอกเดียว อืม มันกับมันตะรุ่นนี้ ส่งดอกไงกูหมด ได้แต่ดอกคือเจ้าของ เก็บเห็ดมันปูก็ได้ เปื้อนฝน อืม จุ่มนึง หอมมาก โอ้ยเบิ่งเหี่ยบักแฮงนี่ เฮ็ดตะไคร้ คนหลายหลายกันตะ หลงจากแม่แล้ว คนก็เอิ้นกันอยู่รอบข้าง
ลองให้คุณ
นั่นแหละ ก็เลยเก็บทั้งเก็บทั้งสั่น อืม ถูกฝนเด้ โดดโดด
นี่ ข้างทางอีกแล้ว
เห็ดหน้างัว เห็ดปวกถึกฝน มือนี่เห็ดห่างคัก
เห็นอะไร
เห็ดดิน หนึ่งจุ่ม ยืดขา เบิ่ง เขาว่าเห็ดห่างก็ได้อยู่แล้วเนาะ
ห่างอยู่ดีไหม แต่ว่าก็พอได้เก็บ
อืม
ก็เอามาหมดก่อนน่ะมามาบ่ค่อยได้เก็บซ้ำ
แม่น แต่ว่ามันหังดอกงามเด้อล่ะงวดงวดว่าหั่น
มีแต่ฝนเนาะ ฝนตกสองมื้อ
เบิ่งเห็ดตะไคร้ กองจึ้มกึ่มเลย มื้อนี้เน้นเห็ดตะไคร้เนาะ
อิหยังนี่ใบไม้
เอามาเบิ่งผลงานเฮาจ้ะ เอ้ยมีแต่ดอกจุ่มๆตะไคร้
แต่งาม ที่นั่นก็ออก
อืม
แต่ห่างๆอยู่
เป็นใบมือเดียว
แม่นก็หลายโพด
คืนนี้ฝนตกแฮง
แต่ดอกแข็งๆเด้อมื้อนี้บ่เปียเด้
วันพายุเข้า
ๆอืม
เออ
แข็งดี
ก็มันอยู่ได้ล่ะเนาะ
แม่น
มันว่าเห็ดห่าง
พอได้เก็บอยู่ ก็ได้แกงอยู่ ฮ่า
เออแล้วเราสิกลับบ้านแล้วจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณจ้า
อืม อ่อน